เอามาทุกคน กินก๋วยเตี๋ยว หมูก๋วยเตี๋ยวซื้อมา ฮ้อนๆ เขาว่าก๋วยเตี๋ยวรสเด็ด ลองซื้อมาชิมเบิ่งครับ เป็นจั่งใดสิแซ่บบ่ ผักมาหลาย เครื่องปรุง มาพร้อม น้ำตาลใส่ลงไป พริก พริกผง ใส่ลงไป โอ้มีหวดถั่วดิน ป่น ใส่ลงไป ใส่ลงไป น้ำส้มสายชู ใส่ไปหลายบ่ได้พี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากัน กินอยู่ในบ้านมันฮ้อนตั่ว กินอยู่ทุ่งอยู่นาจะมาฮ้อนลมพัดดี แซ่บพี่น้อง เด้แซ่บบ่ อืมจั่งซี้แซ่บ คือเขาว่าเด้พี่น้อง เต็มถ้วยอันเนี้ยห้าสิบบาท บรรยากาศก็ดี ลมพัดวีวี ไปห้องใหม่ จับไปเอา แซ่บๆเลย บรรยากาศโล่งๆพี่น้อง ลมพัดดีครับ อยู่ในห้องเย็นสบาย อยู่ข้างนอกก็คือสิว่าว่ามันตับสิแตก ฮ้อนคัก อ่ะ อ่ะอืม กินเลยเอาไว้เฮียครับก่อนพี่น้อง ทำนี่แซ่บเพื่อเอา จำนี่แหละครับผม สวัสดีครับทุกคน